สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจจะรู้สึกอยู่ลึกๆนะคะ คือเรื่องความเหงาในวัยทำงาน
ครับ สวัสดีครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะว่ามันเกิดขึ้นได้กับทุกคนจริง
ใช่ค่ะ แล้วข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็ให้มุมมองแล้วก็คำแนะนำที่ดีมากๆเลย เป้าหมายคืออยากทำความเข้าใจว่า เอ๊ะทำไมเราถึงรู้สึกแบบนี้ แล้วมีวิธีจัดการยังไงได้บ้าง
ๆ ครับ แล้วที่สำคัญมาก ๆ ที่ข้อมูลนี้เน้นย้ำเลยก็คือ การรู้สึกเหงา มันไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรเลยนะ
ไม่ใช่เรื่องแปลกแม้จะอยู่ท่ามกลางคนเยอะแยะ ก็ยังรู้สึกได้
ใช่ครับ แล้วแก่นที่ข้อมูลนี้พูดถึงเนี่ยมันลึกกว่าแค่การไม่มีใครอยู่ข้างๆนะครับ
อ๋อ ยังไงคะ
คือมันเป็นความรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจเราจริงๆอะครับ ขาดการเชื่อมต่อที่มันลึกซึ้งจริง
เข้าใจเลยค่ะงั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมความรู้สึกนี้มันถึงแบบเกิดขึ้นบ่อยจังในวัยทำงาน โดยเฉพาะช่วง 25-40 เนี่ย
ๆ ครับ
ข้อมูลเขาชี้ไปที่ 3 สาเหตุหลักๆ เลยนะคะ อย่างแรกคือการขาดการเชื่อมโยงเชิงใจหรือ loss of connection
อือหือ
อันนี้มันแบบไม่ใช่แค่เรื่องเลิกกับแฟนหรือเพื่อนห่างหายไปนะ
ครับ
แต่มันเป็น feeling ว่าบทบาทของเราในชีวิตคนอื่นมันเปลี่ยนไป เพื่อนอาจจะเริ่มมีครอบครัวมีอะไรของตัวเอง
ใช่ครับ วงโคจรมันเปลี่ยน
ใช่แล้วมันก็เกิดคำถามในใจขึ้นมาเบาๆว่าแบบ เอ๊ะ เรายังสำคัญกับใครอยู่หรือเปล่า
หรือมีใครที่เราคุยเรื่องเปราะบางด้วยได้จริงๆไหม
ใช่ใช่ใช่ประเด็นพื้นที่ปลอดภัยนี่สำคัญเลยค่ะ การไม่มีใครที่เรากล้าแสดงความอ่อนแอให้เห็นเนี่ย มันทำให้รู้สึกโดดเดี่ยวจากข้างในได้เลยอะ
จริงครับ อันนี้เป็นสาเหตุแรกเนาะ
ใช่ค่ะ ต่อมาสาเหตุที่ 2 อันนี้ก็เรียวมาก ความโดดเดี่ยวจากชีวิตประจำวัน
ครับ
routine isolation
อ๋อ ชีวิตในเมืองใหญ่ ๆ นี่ชัดเลย
ชัดมาก อย่างกรุงเทพเนี่ย ตื่นเช้า เดินทาง ไปทำงาน ประชุมกลับบ้าน
ครับ
อยู่คอนโดคนเดียว
วนลูปไปเรื่อย
ใช่ค่ะ ปฏิสัมพันธ์มันอาจจะผิวเผินเป็นเรื่องงานซะส่วนใหญ่ ขาดมิติความเป็นมนุษย์จริง ๆ ไป
ไอ้ความซ้ำซากจำเจนนะครับ ที่ข้อมูลชี้ว่ามันสร้างกำแพงที่มองไม่เห็นขึ้นมาได้
อืม กำแพง
ครับทำให้เรารู้สึกห่างเหิน แม้ตัวจะไม่ได้อยู่คนเดียวตลอดเวลาก็ตาม มันเป็นความเหงาที่มันมาจากความรู้สึกว่าชีวิตมันแห้งๆอะครับ
แห้งแล้งทางความรู้สึกเข้าใจเลยค่ะ แล้วอันสุดท้ายอันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยเนาะ
ครับ
การเปรียบเทียบกับคนอื่นค่ะ social comparison โดยเฉพาะจากโซเชียลมีเดีย
โอ้โห อันนี้คลาสสิกเลยครับ
จริงค่ะ เลื่อนฟีดไปเห็นรูปคู่ รูปเที่ยว รูปเซอร์ไพรส์แล้วมันก็แวบเข้ามาในใจนิดนึงว่าแบบ แล้วเราล่ะ
ใช่ครับ แล้วการเปรียบเทียบเนี่ย มันร้ายตรงที่มันชอบไปจี้จุดที่เราอ่อนไหวอยู่แล้วไงครับ
อือหือ จริงค่ะ
พอเห็นคนอื่นมีในสิ่งที่เราไม่มีหรืออยากมี มันก็ยิ่งไปตอกย้ำความรู้สึกไม่เป็นส่วนหนึ่ง หรือไม่เข้าใจที่เราคุยกันตอนแรก
โห ชัดเจนมากค่ะทั้ง 3 สาเหตุนี้ แต่ข้อมูลก็ไม่ได้ทิ้งเราไว้นะคะ เขามีวิธีรับมือมาแนะนำด้วย ซึ่งดีมากเลยเป็น 4 วิธีที่ทำได้จริง
ครับ น่าสนใจครับ มีอะไรบ้างครับ
วิธีแรกนะคะคือ ตั้งเวลาเชื่อมต่อกับคนที่ไว้ใจสม่ำเสมอ
ตั้งเวลาเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือไม่ต้องรอให้เหงามากๆแล้วค่อยทัก แค่แบบทักทายสั้นๆ ส่งสติกเกอร์ หรือนัดเจอเพื่อนสนิทจริง ๆ จังๆ บ้างเดือนละครั้งก็ยังดี
อ๋อ เน้นคุณภาพไม่ใช่ปริมาณ
ถูกต้องค่ะ การได้คุยกับคนที่ไม่ต้องเกรงใจนี่มันช่วยได้เยอะจริง
การตั้งเวลานี่เหมือนการยอมรับเลยนะครับว่า เออ สมัยนี้การเชื่อมต่อดีๆ มันต้องใช้ความพยายามเนอะ
ๆ ใช่ค่ะ มันอาจจะไม่เกิดขึ้นเองง่าย ๆ เหมือนเมื่อก่อน
ครับ เป็นการลงทุนที่จำเป็นเลยเพื่อสู้กับไอ้ loss of connection โดยตรง
ใช่เลยค่ะ วิธีที่ 2 อันเนี้ยเชอรินชอบมาก ใช้กิจกรรมเล็กๆ พาตัวเองอยู่กับปัจจุบันค่ะ
อืม ทำยังไงครับ
ก็อะไรก็ได้เล็กๆ น้อยๆที่ทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองค่ะ เช่น ฟังเพลงเพลินๆ เดินเล่นแถวบ้านดูต้นไม้ใบหญ้า
ครับ
เปิดน้ำพาไฟเงียบๆสัก10นาที ไม่ต้องหยิบมือถือเลย หรือแค่ตั้งใจชงกาแฟดื่มเองที่บ้านก็ได้
อ๋อ คือสร้าง moment เล็ก ๆ ให้ตัวเอง
ใช่ค่ะ ให้รู้สึกว่า เออเรายังดูแลตัวเองได้นะ เป็นการเชื่อมโยงกับตัวเองอีกครั้ง
กิจกรรมพวกนี้ดีเลยครับ มันช่วยตัดวงจรใน routine isolation ที่เราคุยกันได้
อืม ใช่ใช่
เหมือนเติมสีสันเล็ก ๆ น้อย ๆ ให้วันธรรมดาธรรมดามันไม่แห้งแล้งเกินไป
ถูกต้องค่ะ วิธีที่ 3 อันนี้อาจจะดูเหมือนยากนิดนึงสำหรับคนขี้เหงา คือการเขียนบันทึกค่ะ journaling
การเขียนบันทึก
ใช่ค่ะ แค่สั้นๆเลย วันนี้ฉันรู้สึกยังไง ข้อมูลเขาบอกว่าบางทีความเหงา มันไม่ได้ต้องการใครข้างนอกหรอก
อืม
มันแค่อยากให้เราฟังเสียงตัวเองบ้าง
น่าสนใจครับ การเขียนมันช่วยให้เราเหมือนได้เผชิญหน้ากับความรู้สึกตัวเองตรงๆนะ
ใช่ค่ะ ชัดเจนขึ้น โดยเฉพาะความรู้สึกที่มันอาจจะถูกกระตุ้นมาจากการเปรียบเทียบในโซเชียล
ครับ การที่จะกดมันไว้หรือปล่อยให้มันฟุ้งๆไป การเขียนช่วยให้แยกแยะได้ว่า เอ๊ะ ความรู้สึกนี้มันมาจากไหนกันแน่ จริงแค่ไหน
เป็นการรับมือกับ Social Comparison ที่ต้นตอเลย
ใช่ครับ
และวิธีสุดท้ายค่ะ อยู่กับคนที่ไม่ต้องปรับตัวตลอดเวลา
อืม อันนี้สำคัญมาก
สำคัญจริง ๆ ค่ะ คือเลือกใช้เวลากับคนที่เรารู้สึกเป็นตัวเองได้จริง ๆอะค่ะ คนที่แบบเงียบด้วยกันก็ได้ ไม่ต้องพยายามชวนคุยตลอด ไม่ต้องฝืนเฮฮา
ครับ เพราะการฝืนนี่มันใช้พลังงานเยอะนะ
ใช่ค่ะ แล้วบางทีข้างในมันยิ่งเหงายิ่งเหนื่อยกว่าเดิมอีก
ถูกต้องครับ อันนี้คือการเลือกสร้าง connection ที่มันแท้จริงและยั่งยืน ไม่ต้องใส่หน้ากาก ไม่ต้องแสดง
ใช่เลยค่ะ ซึ่งสุดท้ายมันจะช่วยลดความรู้สึกโดดเดี่ยวได้ดีกว่าการมีเพื่อนเยอะๆ แต่ผิวเผิน
ชัดเจนครับ
สรุปแล้วนะคะ ข้อคิดที่ทรงพลังมากๆ จากข้อมูลชุดนี้ก็คือ ความเหงามันอาจจะไม่ใช่ศัตรูที่เราต้องกำจัดทิ้งไป
ครับ
แต่มันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนจากใจเราเองนี่แหละค่ะ ให้หันกลับมาดูหน่อยว่าข้างในเราต้องการอะไร
เป็นสัญญาณเตือน
ใช่ค่ะ การรู้สึกแบบนี้ไม่ได้แปลว่าเราผิดปกติ หรือเราอ่อนแอเลย แล้วการที่เรายังนั่งฟังเรื่องนี้กันอยู่เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการดูแลตัวเองรูปแบบหนึ่งแล้วนะคะ
ครับ
เหมือนที่ข้อมูลสรุปไว้น่ารักมากเลยว่า แค่คุณยังฟังอยู่ตอนนี้ คุณเข้มแข็งมากแล้ว
เป็นข้อสรุปที่ดีมากครับ และถ้ามองว่าความเหงาคือสัญญาณเตือน ให้หันมาใส่ใจตัวเองจริง ๆ
ค่ะ
ก็น่าจะมีคำถามให้เรากลับไปคิดต่อนะครับว่า แล้วตอนนี้มีแง่มุมไหนของตัวเอง ที่เรารู้สึกว่าเราห่างเหิน หรือเราละเลยไปมากที่สุด
คำถามดีค่ะ
แล้วจากวิธีต่างๆ ที่เราคุยกันมาเนี่ย มีก้าวเล็กๆก้าวไหนบ้างที่เราพอจะลองเริ่มทำได้ เพื่อเชื่อมต่อกับตัวเองในมุมนั้นอีกครั้ง